เห็นม <sh ั是是้งเอาเอาต้องขยับมาเี่ก็แค่ๆลวเขาเขาไหวเอาเลยจ้า Happy b i Happy birthday Nami Happy birthday Happy birthday คัเป่าอ่ะขคัเป่าใช่แล้วแฮปปี้เบิร์ดเดย์มูวี่ดิแฮปปี้เบิร์ดเดย์มูวี่แฮปปี้เบิร์ดเดย์ออสตาแฮปปี้เบิร์ดเดย์แฮปปี้เบิร์ดเดย์แฮปปี้เบิร์ดเดย์มแม่าเป่าวแล้วป่าเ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 แลป่าเอ๊ะป่าไม่ทัน Um mm. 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 palma.